ต้มจืดเห็ดหูหนู ใส่ผักลงไป ใส่ลูกชิ้นให้คนน้อยนำค่ะ บักหลาสิมักลูกชิ้น อีหยังกันละลูกน้อยๆนี่ของฝรั่งเนาะค่ะเนาะ บักหลากับพ่อใหญ่สิกินลูกชิ้นลูกน้อย น้องปลาสิกินลูกชิ้นลูกใหญ่ เห็ดหูหนูกระดูกหมูอ่อนจ้า กระดูกหมูอ่อนนะคะเพิ่นสั่งแล้วเพิ่นแบ่งมาให้หลาน ใส่แครอทนิดหน่อยค่ะ จะกินกับน้ำพริกกะปิพี่น้องค่ะ กินกับน้ำพริกกะปิแล้วก็พาเข้าป่าเหมือนเดิมจ้า แล้วจะต้มจืดจ้ะ ต้มจืดไข่ต้ม ผักกูดลวก ผักกาดป่าลวก หน่อไม้ อันนี้โหระพาเด้อค่ะเด้อ ยายตาสิมักกินโหระพากับน้ำพริกกะปิเข้ากันแบบนี้สุดยอดเลยเด้อค่ะเด้อ ลองมึงเด้อค่ะเด้อ น้ำพริกกะปิ คุณนายห่อไปกินมื้อเก็บผักกูดก็เลยอยาก เอ้ย แซ่บหลาย คิดมาโดนละอยาก แต่ก็บ่มีเวลาค่ะ พอดีคุณนายห่อไปมื้อเก็บผักกูด มื้อนี้เราก็พาไปเก็บผัก ก็เลยแวะร้านไทยซื้อกะปิมาตำน้ำพริกกะปิจ้ะ ต้มจืดกระดูกหมูอ่อน ลูกชิ้น ลูกเล็ก ลูกใหญ่ เห็ดหูหนูมีหมดเด้อค่ะเด้อ มาค่ะพี่น้องค่ะ มากินข้าวนำกันแซ่บๆ จ้า ผักกูดนี่ ต้ม 15 ถึง 20 นาทีเด้อค่ะเด้อ ยอดอ่อนๆ น้ำพริกสามรส ผักกาดป่า เข้ากันเด้อค่ะ ขมๆ แน่ ผักกาดป่า แต่ที่แซ่บขาดไม่ได้ ถ้ากินน้ำพริกกะปิต้องใบโหระพาปลูกเองเด้อค่ะเด้อ ใบโหระพาเข้ากันสุดยอดเข้าปากหมดเลยค่ะ ทุกอย่างเลย ใส่ละค่ะพี่น้องค่ะ มากินข้าว น้องค่ะ ที่เขาเก็บปีที่แล้วใช้ต้มปลาต้มไก่เนาะค่ะเนาะ โอ้ย มันใหญ่พอเก็บแล้วตอนนี้ไหม นั่น
เอาดอกมันจะเป็นหน่วยบ่ หน่วยหมากสม
บ่ บ่ อันซุ้มเป็นหน่วยนั่นอีกคันหนึ่ง
หน่วยนั่น
นี่ ตำแทนมะขามอ่อนต้มใส่ไก่ต้มใส่ป่าแทนนั่นน่ะมะขามน้อยโอ้ยพุ่นพุ่นพุ่นพวกนั้นพอเก็บแล้วพุ่น
มาเก็บจัง มาเก็บจังซี่เขาจังบ่ด่า
เออ
เก็บจังสวนเขาก็ด่าแม่เอา
ว้ายเก็บตามสวนเขาก็ด่าละเนาะอันนี้พอเก็บแล้วค่ะนี่เก็บใส่ต้มปลา ต้มไก่ส้มคือมะขามน้อยนี่ค่ะแซ่บ ปีก่อนนี่ก็พาเก็บอยู่ปีที่แล้ว
ไป
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ
มาลงมา
เก็บผักเสี้ยนต่อจ้ามาฟิน
พรีเซนเตอร์ฟินอ่ะ
พรีเซนเตอร์ฟินเอาเข้ากระต้านี่ฟิน
ฟินฟินให้อยู่กับแม่ก่อนลูก
เอาเข้ากระต้าน้อยเลยฟิน
ขออนุญาตอุ้มหมาเก็บผักนะคะ ลงตาก่อน มันแบบตำแย่หลายเนาะ
มึงแมนมืดพี่น้องค่ะคุณ
โอ้โห
อุ้ยสะเดาสะเดาสะเดา
อุ้ยยะอุ้ยยะ
อุ้ยยาเก็บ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 
เก็บก่อนนะเนี่ย
เก็บเลย
หมาก็ยาก
โอ้ยปี
ผักก็ยากเก็บ
นผู้เก็บที่บ้าน ปีนผู้เก็บ
โอ้ยอ่อนดีอีแม่ข่อย
งามคักงามแน่
ไหนใจเย็นๆลูกมันลงบ่ได้
โพดโพ โอ้ยกระตานี่สิได้ไปอีกเป็นคู่ผู้ใดเฮาเนี่ย
ไม่ไปสิเอาไปคั่นอยู่ดอกเครื่องนึง เบิ่ง
ไปตำตำ
ลูก เบิ่งลูกลิง
<laughs> ไปตำตำลูกกับปีนลูกย่าน
ลูกย่านตำแย่
งวดก้อนกระถือกงวดนี้ยังถือกอยู่นางว่ะ
ย่านเลยมันเป็นย่านเลยมันเบิ่งเออเออ
งวดว่าหันตำแยบ่หลายปานนี่เด้คุณน่ะแม่เพิ่น
โอ้ย
นมกระโปรงบาน โอ้ ผู้หนึ่งก็มีมือเดียวถือกระตากับกล้อง
ผู้หนึ่งกับมีมือหนึ่ง
อีกผู้หนึ่งก็หอบลูก เอาเข้าไป
เอาก็เลี้ยตนลูกเนาะ
ปิ่นบ่ลงหอดกระตาย่าน
มีลูกน้อยทำใจเด้อพี่น้อง <laughs> ลูกใหญ่เบิดและล่ะแต่ลูกหมามันยังน้อยอยู่ คือจั่งชาวเขาเนาะอันที่ว่าอันเอาลูก
แบกลูกเด้อ
แบกลูกเก็บซ่านนะ <laughs> เก็บอันที่ว่าต้นซ่าอันส่งอันที่ว่าชาเขียวชาอิหยังของเขานะเออแบบนี้เลยเด้
เออ
ข้อยก็แบกลูกเก็บผักเสี้ยนโอ๊ย
สอนผัก
ฟังเสียงข้อยหักเอาก็ได้ดอก โอ๊ย ยากเนาะ
แม่นหมดพี่น้องค่ะพุ่นขึ้นพุ่น งวดว่าหันเฮามามันล่ะบ่คันได้อันนี้อยู่เนาะ
แม่นมันบ่งามเอามันงามอยู่แต่ว่ามันอ่อนโพด
เหนียวหักไว้ก็สิแตกยอดดินี่
อืม
มันงามอยู่มันอ่อนโพดเอาก็สิได้แต่ใบคาบมันซื่อๆ
บ่แซ่บ ผักเสี้ยนต้องกินก้านมันไม่ค่อยมักก้านบ่ค่อยมักใบ
ต้อง ก้านมันจังอร่อย
โอ้ยเก็บมันเหรอวะ ปุ๊บปี้ปุ๊บปี้ เสียงหัก
ปุ๊บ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 
เดี๋ยวเด้อพี่น้องใจเย็นๆไปสิ ปีน <laughs> ไปฆ่าขอยากลูกน้อยโอ้ เอาก็หิวเข่า
<laughs> กินแต่ข้าวปุ้นได้เฮ็ดข้าวปุ้นแล้วก็
เหมือนแท่งข้าวปุ้นเหรอ
เหมือนแห้งข้าวปุ้น <laughs> กินข้าวปุ้นแล้วก็พากันเข้ามา เอากับข้าวมาส่งยายเฒ่าพร้อม
โอ้ยเก็บนะยาย เก็บแขน เก็บนะยายเห็นว่าเศร้าจะเถื่อ
เก็บในยายหันบ่เซาจักเทื่อพะนะเพิ่นว่า
ออนซ่อนดู
รู้สึกว่าเฮาถ่ายสตอนแถงเขาต้องขึ้นไปถ่ายข้างบนลงมา มาลงมาแม่กับลูกคันปวดแขน
ไปขึ้นไป
ไหลลงไหลลง ไหลลงไหลลงปีนได้บ่ นี่หอยไหลลง หอยมืนตุลวยตะลาย โอ้เราจะไปทางพุ่นค่ะพี่น้องค่ะหลายๆหาป้องลงกัน สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะเก็บผักเสี้ยนจ้ะ เออ ผักเสี้ยนยอดใหญ่ๆอวบๆจ้า ตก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  <laughs> ไหลลง ไหลลงภู ไหลลงภู ขี้ดินทราย เนี่ย ยอดด้วยค่ะ ใบว่ามัน พลา <laughs>
ลูกขยันย่านเร็วโอ้ยสันโงหก เออ
ย่านตำแยแล้ว
เลียปากแม่ล่ะ <laughs>
หิวน้ำมั้ง
ให้กินแล้วตอนไปรถบ้างหัน
บ่ นึกว่าบ่ให้กันกินน้ำ
ให้กินให้กิน ปวดมันหาคนปีน <laughs> เอาหมา หมาก็อยากขึ้นมาอยู่นี่มาเก็บขึ้นมาลูกข่อย ว่าเขียด
ใช่
เดโดดลงไปหันดงโลด
เอาไปป่นทำไม
เหี้ยเขาบ่กินเขากินเกลือ
<laughs> ข่อยบ่กินข่อยขี้เดียดว่าซั่น
เห็นข่อยขี้หายๆนะนี่ข่อยเลือกกินเด้อ
<laughs> นี่แหละเพิ่นว่าคนผู้ร้ายมันเรียกกิน แม่นอีหลีเด้
ก็ยอมรับนะสิเนาะแม่ขี้หายแต่แม่ก็เลือกกินนะลูก
สุภาษิตเพิ่นว่า <laughs> แม่ขี้ร้ายแต่แม่ก็เลือกกิน
ข่อยบ่เคยกินนะยาย
เฮากินเป็นตาน้อยตั่ว
ไม่ชอบทานเจ็บไข่นะ
หึ
เจ็บไข่มากไม่ทำ ไปหาออกของ
เออ
ผมบ่ซีเรียสหรอกนะ ฟัง อิ้วมันยันบ่หอยทากเอาออกเอาออกอี แม่ก็ย้านคือกันละเรื่อง เอาออกเอาลงลงลาลงลาลงลงลาเอาลง โอ้ลงไปอยู่กับแม่
พากันลงไปญี่ปุ่นแม่กับลูก
เอาเล็กตูดมันคันหน่อย
ฮะ อิหยังก็
เล็กตูดมันแมวมันคันอยู่อะ
พุ่นพานไปเล่นอยู่กองทรายไป
เออมันอยากนอน มันงอแงหรอกไม่หน่อยมันงอแง
เล่นเมื่อยแล้วก็อยากนอนทอนตัวคือเด็กน้อยนี่แหล้ว
เด็กแรกเกิดกำลังกินกำลังนอน
อืม
อาหารหมาก็ไม่กินกินแต่ของคน
หัดให้ลูกกินเนาะกินนำ <laughs> เป็นจั่งใด
พอมันหาด หาหัวมันนี่
พอมันหัดเพิ่นว่า
แล้วขอให้มันกินกินมากินกับเพิ่นนี่ลูก
อา
แต่ส้นอยู่
<laughs>
ก็เลยมันก็เลยกลายเป็นบ่กินซ้ำบัดนี้ให้หยังก็ได้
เลยกลายเป็น เด็กงอแงซ้ำติ
เออถ้ากินแต่ของคนกินอันเนี่ย มากินกับพ่อนี่ลูกเออ จักมื้อหนึ่งพ่อสิถือค้อนอยู่เดี๋ยวนี้
<laughs>
ค้อนปีนดีหลาย
อืมพี่น้องค่ะสะออนหลายงามๆซะ อืม มันต้องค่อยๆลง มันสิสไลเดอร์ลงอีก มีแต่ตำแยเด้งวดนี่ ได้รุดๆๆๆๆตัวเด้ ถูกตำแยได้อยู่ช่างมั่ง ถืกตำแยนี่ตาย แอดแลด นี่หมอฟินมาเก็บนำตีนโพนเนี่ย ฟินเอ้ย คันผู้เฒ่าบ้านเฮาก็สิลิเอาฮอดใบเด้เนาะวึงเนาะ คันผู้เฒ่าบ้านเฮาก็สิลิเอาฮอดใบว่ะ ใบมีแต่ใบใหญ่ๆ
น้ำป่านนี่เขาจะเอาฮอดใบเลยก็คือเขาก็มักใบมาก้านนั้น
ใบอ่อนๆบาดนี้ ใบคาบอ่อนๆ พุ้นน่ะ แต่ละพุ่ม อันนี้คือผักเสี้ยนเด้อค่ะเด้อ อันนี้คือตำแย มันอยู่ใกล้ๆ กัน มันเกิดแกมกันนี่แหละ เพราะนางเก็บยากๆ ขอโทษค่ะ กล้องหลุดมือ กล้องอีสันหลุดมือ หัวเสียบกระเทียมกินมาหนึ่งลงโพนเลย เอา โอ้ย พี่น้องค่ะ สะออนเลย สะออนมาก เก็บแป๊บเดียวเต็มตาอีกแล้ว ลงมาตั้งหลักกัน มันจะหัวเจียบ มันจะหัวเจียบ ปวดแอวดีแต่ละเนาะ เก็บผักซื้อก็เลย ปวดแอวดีตังเลย เออ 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 มานึ่งใส่ต้นตำแย โอ้ย ตายละงามค่ะ <laughs> ตายละงามขา ถืกหมากตำแยดาด สุดยอดความงามอลังการงานสร้าง โพดโพบักโมบักแตง อุ้มที่เขาเก็บไว้ เดี๋ยว เก็บเอากุ้มนี้กัน หลายตัวพวกเขาจงไว้งวดที่แล้ว มีหม่องจอดละเงาสวนพุ้นละ จอดปั๊บเลยแหละ
ยาย ยาย ยาย
เนี่ยพี่น้องค่ะ ผักเขาได้ ผักเสี้ยน ได้กะละมังใหญ่อีกแล้วจ้า เต็มตาหมู่กุกเนาะค่ะเนาะ อ่อนๆ งวดนี้อ่อนๆ สวยๆ เพราะว่าเฮาจงไว้ เฮาบ่เก็บตอนมันน้อยเนาะค่ะเนาะ น้อยโพดกะลิโตนซาด เก็บหยังกะเลยคือกัน แล้วก็ผักกงผักกูด เก็บหมดต้นหลายกะลิโตนซาด เพราะว่าเขาก็ต้องการใบหายใจหรือว่าผลิตอาหาร หรือว่าอิหยังกะซ่าง มันต้องสมดุลกับธรรมชาติ คันคนบ่เคยปลูก คันคนบ่ได้ปลูกเอง คันคนบ่ได้ปลูกเอง บ่ได้ทะนุถนอมเอง ก็สิหักปุ๊บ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 ไป หมดต้นกะซ่าง บ่แม่นของผู้ข้า อิหยังประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ นี่คือกันค่ะ คันน้อยๆ เฮาเก็บ เฮาก็บ่ได้เก็บอีก เพราะว่ามันเก็บอีกมันก็บ่แตก เพราะว่ามันยังบ่ยังกิ่งเนาะค่ะเนาะ อันนี้มันยังกิ่งยังก้าน เฮาหักหักหัก มันก็ต้องแตกมาค่ะ สำหรับพี่น้องค่ะ เอามาอวด เพราะว่าหมอฟีนฝนตกแล่นหนีฝนค่ะ หมอฟีนฝนตกห่ำ ก็เลยได้มาจบคลิปอยู่บ้านเนาะพี่น้องค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ รักษาสุขภาพสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ รวยๆ ร่ำรวย เงินทองไหลมาเทมาจ้า สวัสดีค่ะ